สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านหนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งความลับในบทที่หนึ่งตอนที่หกกันนะคะ อยู่ในหน้าที่หกสิบสองค่ะ วิธีจัดการกับวิญญาณชั่วร้ายและปีศาจ คนที่ถูกวิญญาณร้ายครอบงำไม่สามารถเรียนคำสอนของผม สิ่งต่อไปนี้เกิดขึ้นได้กับคนที่ถูกวิญญาณชั่วร้าย หรือปีศาจระดับล่างครอบงำ ปีศาจระดับมีหลายระดับ และแม้แต่ปีศาจระดับล่าง หรือมารระดับล่างก็สามารถทำลายครอบครัวหรือองค์กรลงได้ ปกติแล้วคนที่ถูกวิญญาณเหล่านี้ครอบงำจะอ่านหนังสือของผมไม่ได้ แม้คุณจะให้หนังสือสัจธรรมพื้นฐานแก่ผู้ที่คาดว่าถูกครอบงำโดยวิญญาณชั่วร้าย พวกเขาคงอ่านมันไม่ได้ ผมเห็นกรณีแบบนี้หลายครั้ง เมื่อพยายามอ่านหนังสือนั้น พวกเขาเห็นและอ่านตัวหนังสือได้ แต่ความหมายของคำเหล่านั้นจะไม่ซึมซับเข้าหัว เนื้อหาของหนังสือถูกปฏิเสธ พวกเขาจึงไม่เข้าใจแม้ได้อ่านแล้ว การบรรยายของผมที่บันทึกไว้ในเทป ซีดี หรือ ดี วี ดี ก็ให้ผลทำนองเดียวกัน วิญญาณที่ครอบงำอยู่นั้นจะทนไม่ได้ และหนีไปภายในไม่ถึงห้านาทีที่เล่นเทปการบรรยาย และมีกรณีที่คนที่ถูกครอบงำผล็อยหลับไปด้วย ผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วในอดีต เมื่อตอนที่ผมทำงานในบริษัทการค้าระหว่างประเทศ ผมมีเพื่อนร่วมงานที่ถูกวิญญาณสุนัขครอบงำ มีสุนัขมากกว่า มีวิญญาณสุนัขมากกว่า ยี่สิบ ดวง สิงเขาอยู่ แต่โชคไม่ดีที่ผมเป็นพนักงานใหม่ที่ใส่สูทผูกไท จึงช่วยไล่มันไปไม่ได้ทั้งหมด เขาเป็นคนที่ทำงานได้โดดเด่นในช่วงเริ่มต้น แต่เขาก็ค่อยๆถูกคนอื่นเมินเฉย และปฏิบัติกับเขาราวกับตอไม้ เนื่องจากเขาเข้าใจเรื่องทางจิตวิญญาณอยู่บ้าง จึงมาขอความช่วยเหลือจากผม ผมให้เขาฟังบันทึกสารจากวิญญาณเรื่องหนึ่ง แต่ภายในเวลาไม่ถึงห้านาที เขาก็หลับไปต่อหน้าต่อตาผม ผมเคยได้ยินเรื่องนี้ ผมเคยแต่ได้ยินเรื่องน้ำมูก แต่ในตอนนั้นผมเห็นเขาหลับและพ่นฟองน้ำมูกออกมาต่อหน้าต่อตา นั่นเป็นเพราะวิญญาณที่ครอบงำอยู่ ไม่ยอมให้เขาฟังสารจากวิญญาณชั้นสูง เขาจึงไม่ได้ยินสารนั้น วิญญาณร้ายจะกีดกันไม่ให้คุณฟังการบรรยายของผม จึงขอให้ระวังเรื่องนี้ เรื่องในทำนองเดียวกันอาจเกิดกับคนที่เข้ารับฟังการบรรยายของผม และชมภาพยนตร์ของเรา มีหลายกรณีที่เนื้อหายากเกินกว่า คนที่ไม่มีความรู้ด้านสัจธรรมจะเข้าใจ เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจด้วย แม้มีข้อยกเว้นอยู่บ้าง แต่โดยทั่วไปคนที่ไม่อาจได้ยินหรือเข้าใจเนื้อหาการบรรยายของผม หรือภาพยนตร์ของเรา รวมถึงซีดีและดีวีดี หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรปิดหูอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพราะตกอยู่ภายใต้การครอบงำทางจิตวิญญาณ หากคุณอยู่ในกรณีแบบนี้ คุณต้องตัดสินใจต่อสู้ มิเช่นนั้น สถานีปลายทางที่คุณไปหลังความตายคงถูกกำหนดไว้แล้ว วิญญาณเหล่านั้นจะพาคุณไปในมิติของพวกเขาหลังความตาย และแม้ก่อนหน้าที่คุณจะตาย ก็เป็นไปได้สูงว่าจะเกิดเหตุร้ายกับคนรอบตัวคุณและครอบครัวของคุณ ต่อสู้ด้วยบทภาวนาและคีกัง ในขณะที่รู้ข้อจำกัดของตัวเอง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Happy Science สาขาท้องถิ่น ยินดีต้อนรับคนที่กำลังเป็นทุกข์เพราะอาการป่วยทางจิต และขับไล่วิญญาณร้ายให้พวกเขา แต่บ่อยครั้งวิญญาณที่ครอบงำอยู่นั้นแข็งแกร่งกว่าผู้จัดการสาขา ทำให้ขับไล่วิญญาณไม่สำเร็จ ดังนั้นผมจึงบอกให้พวกเขาอย่าทำแบบนั้นมากจนเกินไป ร่างกายของมนุษย์เหมือนบ้าน บ้านบางหลังยังอาศัยอยู่ได้หลังจากซ่อมแซมแล้ว แต่บางหลังก็เกินกว่าจะซ่อมได้ บ้านเหล่านี้มีเสาที่ผุพัง หน้าต่างแตกหัก และผนังก็มีรูโบ๋ หากจิตใจของบางคนผุพังจนถึงขั้นที่เหมือนกับบ้านที่ถูกทิ้งร้างในทุ่งนา ก็นับว่าโชคร้ายที่คนนั้นตกอยู่ในการครอบงำของวิญญาณอย่างเบ็ดเสร็จ แม้ว่าร่างกายของวิญญาณของคนคนนั้นยังคงเชื่อมต่อกับร่างกายด้วยเส้นใยสีเงิน แต่ร่างทางวิญญาณนั้นได้ถูกไล่ออกไปแล้ว ปล่อยให้วิญญาณที่ครอบงำอยู่ประพฤติตัวก้าวร้าวและทำทุกอย่างที่ต้องการได้ ผมแน่ใจว่ามีคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ โดยใช้ความรุนแรงหรือก่อความรุนแรงกับคนในครอบครัว คนเหล่านั้นกลายเป็นผู้ที่มีบุคลิกแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเสียแล้ว ในกรณีเช่นนี้ ดวงวิญญาณของเขาได้ออกจากร่างกายและเร่ร่อนอยู่รอบๆ ในขณะที่วิญญาณชั่วร้ายเข้าครอบคลุมควบคุมร่างกาย แม้สามารถช่วยบางคนที่อยู่ในระดับนี้ได้ แต่พวกเขาจะตอบสนองต่อถ้อยคำแห่งสัจธรรมอย่างรุนแรง พวกเขาอาจจะขว้างหรือทำลายของรอบตัว หรือใช้มีดขู่ฆ่าคุณ เป็นสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ แต่ย่อมมีสาเหตุที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ใต้พลังลบมากมายขนาดนั้น เมื่อพวกเขาไปไกลเกินระดับหนึ่งแล้ว คนอื่นช่วยอะไรไม่ได้มาก นอกจากสวดภาวนาให้ หากคุณพยายามจัดการพวกเขาซึ่งซึ่งหน้า พวกเขาอาจจะต่อต้านและแสดงออกอย่างรุนแรง ดังนั้นหนทางเดียวก็คือสวดภาวนาให้ หรือขอความช่วยเหลือจากคนที่มีภูมิธรรม และมีระดับจิตวิญญาณสูงกว่าคุณ คุณสามารถไปที่วัดของ Happy Science หรือโชจะ เพื่อขอให้ทำพิธีคีกัง <coughs> คีกังใช้ได้ผลถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างสถานที่กัน แม้คนที่ถูกครอบงำไม่รู้ว่ามีพิธีคีกัง ก็ยังเป็นไปได้ว่าจะขจัดวิญญาณที่ครอบงำเขาอยู่ออกไปได้ บางครั้งการทำพิธีคีกังโดยอยู่คนละสถานที่จะให้ผลดีกว่า เพราะการเผชิญหน้ากับคนที่ถูกครอบงำอาจทำให้เขาโต้ตอบรุนแรงมาก ยิ่งไปกว่านั้น คนที่เป็นเช่นนี้มักจะไม่สามารถก้าวเข้ามาใน Happy Science สาขาท้องถิ่น หรือโชจะได้ พลังทางจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งสัมพันธ์กับพลังในการขับไล่วิญญาณร้ายของคนคนนั้น ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรได้และไม่ได้ ต้องรู้ขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง และรู้ตัวว่าคุณต้องฝึกวินัยทางจิตวิญญาณให้มากขึ้น เพื่อทำให้สิ่งนี้ตอนเพื่อทำให้สิ่งที่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ รักษาระยะห่างจากกลุ่มศาสนาและปรากฏการณ์ทางวิญญาณที่แปลกประหลาด ผมเองถ่ายทอดสารจากวิญญาณได้ แต่บางครั้งผมให้วิญญาณใช้ช่องทางสื่อสารอื่น แต่ถ้าสื่อกลางเหล่านี้ขาดการอบรมทางจิตวิญญาณ และวิญญาณที่อัญเชิญมาแข็งแกร่งกว่าพวกเขา ก็เป็นไปได้ว่าวิญญาณเหล่านั้นจะคงอยู่ในร่างของพวกเขา บางครั้งไม่สามารถขจัดวิญญาณชั่วร้ายและปีศาจออกไปได้ ซึ่งน่ากลัวมาก ดังนั้นคุณควรดีใจ คุณไม่ควรดีใจจนเกินไป ว่าคุณสามารถเข้าทรง หรือถ่ายทอดสารจากวิญญาณได้ คุณต้องทำในขอบเขตความสามารถของคุณ บางครั้งคำกล่าวที่ว่าไกลจากเทพจูปิเตอร์ก็ไกลจากพายุ สามารถใช้ได้กับอิทธิพลด้านลบเหมือนกัน บางครั้งสถานการณ์ของคุณอาจแย่ลง หลังจากไปเยือนบางกลุ่มศาสนา ศาลเจ้า หรือวัดเพื่อหาทางหลุดพ้น มีกลุ่มศาสนาที่หลงผิด และร่างทรงที่ถูกปีศาจอันทรงพลังครอบงำ ดังนั้นเมื่อคุณไปเยือนสถานที่ดับสถานที่เหล่านั้น ปีศาจระดับล่างและวิญญาณชั่วร้ายที่ครอบงำคุณอยู่ อาจหนีไปเมื่ออยู่ต่อหน้าปีศาจที่แข็งแกร่งกว่า แต่คุณควรรักษาระยะห่างกับสถานที่ที่ดูไม่น่าไว้ใจเหล่านั้นเสียจะดีกว่า ผมได้พูดถึงหลายประเด็นเกี่ยวกับโลกความลับแห่งศาสนา รวมถึงเรื่องพื้นฐานต่างๆ ผมหวังว่าจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากค่ะ